ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 12 นะครับ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเครือข่ายข้าวอินทรีย์นะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นางวนิดา สักการโกศล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 12 พร้อมคณะครับ ตรวจเยี่ยมเครือข่ายผลิตข้าวอินทรีย์ตำบลห้วยโพธิ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เกษตรกรในพื้นที่ตำบลห้วยโพธิ์และใกล้เคียงนะครับ จำนวน 18 ราย ได้ร่วมนะครับ ร่วมกลุ่มกันผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ข้าวเหนียวแดงอินทรีย์ และข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ รายละ 5 ถึง 10 ไร่ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ข้าว เนื่องจากว่าข้าวอินทรีย์ครับเป็นที่นิยมของตลาด เพราะมีความปลอดภัยจากสารเคมี และเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งการผลิตข้าวอินทรีย์สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดี เนื่องจากข้าวอินทรีย์สิจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 60 ถึง 80 บาทเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญเกษตรกรผู้ผลิตข้าวอินทรีย์สิมีความปลอดภัย เพราะบ่ได้ใส่สารเคมีในทุกขั้นตอนการผลิต จากนั้นครับ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 12 พร้อมคณะได้นั่งรถไถนาเดินทางไปตรวจความก้าวหน้า โครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำขุดลอกหนองสามขา บ้านคลองคูนะครับ ตำบลนาดี อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 10 ล้านบาท เป็นการขุดลอกหนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ มีราษฎรนะครับได้ใช้ประโยชน์จำนวน 6 หมู่บ้าน 1,350 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรกว่า 4,000 ไร่ครับ